สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ thaibbclub.com นะครับ วันนี้จะมาเปรียบเทียบ Curve ตัวใหม่นะครับของ BlackBerry OS 7 นะครับ ก็คือ BlackBerry Curve 9380 และ BlackBerry Curve 9360 นะครับ ทั้ง 2 ตัวเนี่ย จะมีรูปทรงที่ เหมือนกันนะครับ ขนาดเท่ากัน แตกต่างกันตรงที่เห็นหลักๆก็คือนี่นะครับ 9360 มีคีย์บอร์ด QWERTY ส่วน 9380 เป็นแบบหน้าจอสัมผัสนะครับ การพิมพ์ก็ต้องผ่านคีย์บอร์ดเสมือนหรือ Virtual Keyboard พิมพ์โดยการสัมผัสหน้าจอนะครับ ด้านข้าง แน่นอนครับ 2 รุ่นนี้ใช้เคสตัวเดียวกันไม่ได้ครับ เพราะพอร์ต USB ไม่ตรงกัน ส่วนมาดูข้างขวานะครับ ข้างขวานี้เหมือนกันนะครับ มีปุ่มปรับระดับเสียงสนทนา ปุ่มชัตเตอร์ ด้านหลังครับ ถ้าเห็นด้านหลังนี้แยกไม่ออกกันเลยทีเดียวครับผม ต้องสังเกตจากพอร์ตด้านซ้ายของตัวเครื่องจริงๆ ด้านล่าง เหมือนกันครับ ด้านบน ก็เหมือนกันเช่นเดียวกันครับ ความหนา เท่ากัน ส่วนสเปคภายในที่แตกต่างกันก็คือ BlackBerry Curve 9380 จะมี Digital Compass นะครับ ซึ่งสามารถใช้งาน Longitude ส่องผ่านแบบ AR ได้นะครับ ส่วน 9360 เนี่ยก็ใช้ได้ครับ แต่ส่องผ่านกล้องไม่ได้เท่านั้นเอง มี NFC เหมือนกันครับ รองรับ Wi-Fi 3G Bluetooth ก็ 2 รุ่นนี้ออกมาในราคาที่เท่ากันครับ ใครที่ ชอบแบบไหนหน้าจอสัมผัสหรือจะพิมพ์ ก็ลองเลือกดูครับ ราคาไม่แพงมากนักทั้ง 2 รุ่นครับผม